ยอดดวงใจที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย จากสุดที่รัก เออ
สำหรับคุณคีต้องบอกเลยนะครับว่าเธอมีความรักในการร้องเพลงแบบมิวสิควลเป็นอย่างมาก
เธอชอบมากครับชอบมากจนถึงขนาดว่าก่อนออกจากบ้านทุกๆวันเธอต้องทำสิ่งหนึ่งเป็นประจำ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปฟังครับ
เรื่องการที่คีชอบละครเพลงมากๆ เพลง musical เนี่ยนะคะ ทุกครั้งที่แบบสมมติจะออกจากบ้านหรืออย่างเงี้ยแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วทาปากปุ๊บเสร็จ คราวนี้พอส่องกระจกวินาทีสุดท้ายที่เห็นกระจกแบบอ่ะ ขอเอามือแตะกระจกนิดนึง แล้วก็แบบร้องเพลงชอบทวิภพมากนะคะ นึกถึงตัวเองเป็นหน้าพี่นัทขึ้นมาเลยลอยขึ้นมาทันใดแล้วก็ร้อง
เหมือนมี บางสิ่ง เหมือนมีบางอย่าง กังวานไม่ไกล เท่า ไร ไกลจน รู้สึก ใกล้เพียงหายใจ
ประมาณนี้ค่ะ
เรื่องราวของคุณคีไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับแต่เธอคนนี้ยังมีเรื่องราวแปลกๆให้เรามาได้พูดถึงกันด้วยครับ
สาเหตุที่เธอผ่านเข้ารอบ Blind Audition ไปได้นะครับไม่ใช่แค่เสียงร้องที่ทรงพลังของเธอเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเธอด้วยครับ
หลายคนคิดว่าการแขวนพระเวลาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สำหรับเธอคนนี้แปลกตรงที่จำนวนไม่ธรรมดาครับ
จริงๆแล้วที่เหน็บอยู่ประจำๆเนี่ยค่ะ ก็น่าจะ2พวง <laughs> 2พวงนี่คือประมาณน่าจะ5องค์ วันที่ไปประกวด The Voice นะคะ จะบอกว่านับไม่ถูกเลย <laughs> เขาไม่ได้นับแต่ว่าเยอะเยอะพอสมควรประมาณน่าจะ8หรือ9อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องของแบบตอนแรกก็มาคิดว่าจะเอาไปทำไมเยอะแยะจริงๆมันก็เป็นเรื่องทางใจแต่ว่าคีพูดถึงว่า คิดเอาเองว่าแบบอ่ะเดี๋ยวจะท่านจะน้อยใจกันไหมเอาไปหมดเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขำๆตัวเองนะคะแต่แบบเพื่อความสบายใจของตัวเองก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนาะแล้วเราก็เลยแบบเอาไปเถอะมากหรือน้อยก็อยู่ที่ใจเราเลย